เกิดอะไรขึ้นทนายดังโพสต์ฟร้องศุภกิจถอนแจ้งความอดีตแฟน เอชุติมาแล้ว หลังจ่อดำเนินคดีปมรถและบ้านหรู จากกรณีฟร้องศุภกิจอายุ ยี่สิบห้า ปีนักแสดง อดีตดาราหนุ่มรุ่น ยี่สิบห้า ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับเอชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวม ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้ว จนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ หลังจากนั้นเอชุติมาและฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ ได้ออกรายการโหนกระแส และสวนกันเดือดกลางรายการ กลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ต่อมาเอชุติมาได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เคลียร์ชัดๆอีกครั้ง คอนเฟิร์มตาสว่างปล่อยบ้านรถโดนยึด หลังเลิกแฟนเด็ก ฟร้องศุภกิจ และยืนยันไม่เคยชวนใครเล่นการพนัน พร้อมเปิดเผยบทเรียนชีวิตเปขั้นสุด จนสุดท้ายเจอดีกับตัว ต้องเก็บของออกจากบ้านที่ตัวเองดาวและผ่อน ล่าสุดทนายรัชพลศิริสาคร ทนายความชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ความคืบหน้า โดยระบุว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าฟร้องได้ถอนแจ้งความพี่เอ ในคดียักยอกทรัพย์แล้ว ทนายรัชพลศิริสาคร ขอให้ช่องทางนี้ในการติดต่อพี่เอ ลงเอกสารใบถอนแจ้งความยืนยันว่าได้ถอนแจ้งความให้พี่เอแล้ว เพื่อให้พี่เอสบายใจ ส่วนภาระหนี้สินอื่นๆ ฟร้องและครอบครัว ยินยอมรับผิดชอบ และที่ผ่านมาผมเชื่อว่าฟร้องและครอบครัวได้รับบทเรียนจากสังคมแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่เอจะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เลิกแล้วต่อกันไป ต่างคนต่างกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมากครับ